ไขข้อสงสัยดูดไขมัน sexy line กับคุณหมอเต้ย
สวัสดีครับ ผมหมอเต้ยนะครับ นายแพทย์วุฒิวัฒน์อนุพันธ์สว่างนะครับ เป็นศัลยแพทย์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการผ่าตัดดูดไขมัน เสริมหน้าอกและเสริมสะโพกนะครับ ที่ The Art Clinic ครับผม วันนี้นะครับหมอก็จะมาตอบคำถามที่ทางแฟนเพจของ The Art Clinic ได้สอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะครับ วันนี้หมอจะมาเคลียร์ให้ฟังกันนะครับ
ดูดไขมัน sexy line ต่างจากการดูดไขมันปกติอย่างไรคะ
การดูดไขมัน sexy line แตกต่างจากการดูดไขมันแบบปกติอย่างไรใช่ไหมครับ ในสมัยก่อนเนี่ยการดูดไขมันจะเป็นการดูดไขมันเพียงแค่เอาออกไปให้มากที่สุด จะได้มีรูปร่างที่ดูเล็กลง ดูผอมลง แต่จะไม่เกิดมิติที่ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ดังนั้นการทำ sexy line เนี่ยเป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังนิยม เราก็จะเป็นการตกแต่งการดูดไขมัน โดยที่เอาออกเยอะออกน้อยแตกต่างกันในคนละบริเวณทำให้เกิดมีการสร้างเป็นมิติขึ้นมาเหมือนเป็นกล้ามเนื้อจริงๆ sexy line ก็จะเป็นร่อง สิบเอ็ด ที่จะมีในคุณสุภาพสตรีที่ออกกำลังกายเป็นประจำหรือว่าเราจะเห็นในหุ่นของนางแบบ Victoria's Secret ใช่ไหมครับ อันนี้เกิดจากการออกกำลังกายอย่างเข้มงวด แล้วก็คุมอาหารเป็นระยะเวลานานเลยทีเดียวนะครับทำให้เกิดร่องที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ ทีนี้มันก็มีเป็นตัวช่วยนะครับ ก็คือการดูดไขมันแบบ High Def หรือ Body Contouring ที่เป็นเทคนิคในการทำเป็น Sexy Line หรือว่า Six Pack ขึ้นมาทำให้เหมือนเป็นหน้าท้องที่ผ่านการออกกำลังกายมาเป็นประจำทำให้เกิดความแข็งแรง นอกจากจะเป็นการดูดไขมันแล้วก็ยังได้ภาพลักษณ์ที่ดูเหมือนเป็นความแข็งแรงขึ้นมาด้วยครับ
ดูดไขมัน sexy line ไปแล้ว อนาคตมีโอกาสที่ร่องจะหายไปไหมคะ
ดูดไขมันแล้วในอนาคตร่องจะหายไปหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ถามได้บ่อยเลยนะครับ ก็คือว่าปกติแล้วเวลาเราดูดไขมันไปแล้วนะครับ ถ้าเราดูดอย่างถูกวิธีดูดอย่างถูกต้องนะครับ จะเป็นการนำเอาเซลล์ไขมันออกไปในปริมาณที่ค่อนข้างมากเลย แล้วก็จะเหลือตัวไขมันอยู่น้อยในบริเวณดังกล่าวนะครับ ดังนั้นในอนาคตถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น อาจจะไม่ได้คุมอาหาร อาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับ อาจจะมีไขมันกลับมาได้ครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นที่มากพอที่จะทำให้ร่องหายไปได้ครับ
ดูดไขมัน sexy line สามารถทำหัตถการอื่นพร้อมกันได้ไหมคะ
การดูดไขมัน sexy line สามารถทำร่วมกันกับการทำการผ่าตัดอย่างอื่นได้หรือเปล่าใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมหน้าอกหรือการเสริมสะโพกนะครับ การดูดไขมัน sexy line เนี่ยเป็นการทำหัตถการผ่าตัดที่ว่าไม่ได้มีความ invasive หรือว่าไม่ได้มีความรุนแรงหรือบอบช้ำอะไรมากมายนะครับ ระยะเวลาในการทำเนี่ยก็ทำเพียงไม่เกินหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับ ดังนั้นเราสามารถทำร่วมกับการผ่าตัดอย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมเสริมหน้าอก ทำการศัลยกรรมเสริมสะโพกนะครับ เนื่องจากว่าเวลาโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่เกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมงก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าถือว่าปกติดีและก็ปลอดภัยนะครับ